สวัสดีค่ะ เรากำลังแจ้งให้ผู้คนทราบ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 พี่ TikTok สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ TikTok ช่อง TikTok สวัสดีและขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะดำเนินการต่อเรากำลังให้ผู้ชมเข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ TikTok ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี วันนี้ครูเอริสมาอีกแล้ว สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาอาจไม่ตรงเวลา ไม่ตรงเวลาเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เข้ามา เห็นครูเอริสแต่ครูเอริสก็ตั้งใจจะมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าหายไป2 วัน หายไป2 วันนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีนะคะ เชิญผู้จัดคนอื่นมาร่วมด้วย ตอนนี้คนอื่นก็อาจไม่สะดวกค่ะพี่ติ๊กต็อกขา ก็พูดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ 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 เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ สวัสดีนะคะ สวัสดีที่เข้ามาหาครูเอริส สวัสดีที่ช่องครูเอริสนะคะ มาทักทายกันยามบ่ายนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเบาๆ อาจจะไม่ได้ไลฟ์ตรงเวลานะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะครูเอริสเดินทางไปส่งของก็เลยอยากเจอเพื่อนๆ ก็จอดรถไลฟ์อีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะก็จอดรถไลฟ์อีกเหมือนเดิม ก็อยากเจอเพื่อนๆ อยากออกมาแบ่งปัน อยากออกมาสนุกสนานนะคะ ทุกคนค่ะ อยากออกมาแบ่งปัน อยากออกมาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณเชษหรือเปล่าคะ สวัสดีนะคะมาสเตอร์ไมล์สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีที่เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะ คุณเชษฐ์ค่ะสวัสดีที่เข้ามาเป็นเพื่อนครูเอลิสจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็คือครูเอลิสเป็นคนต่างจังหวัดจังหวัดขอนแก่นนะคะ เรารู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่านมาส่งของแล้วก็มาจอดก็คือครูเอลิสอยากมาแบ่งปันให้น้องใหม่ อย่างเงี้ยแบบไม่มีเวลาอย่างครูเนี่ยไม่มีเวลาเราไปที่ไหนเราก็กดกล้องทำเลยนะคะ คิดว่าจะกลับไปบ้านถ้าบ้านจะกลับแล้วมันจะมืดมันจะไม่ค่อยมีเวลา เราอยู่ที่ไหนถ้าว่างเวลา 20-30 นาที เราก็กดทำเลยเพื่อความมั่นใจของเรานะคะ เราอาจจะเป็นการฝึกซ้อมความมั่นใจฝึกซ้อม เพื่อที่จะให้เราคล่องแคล่วก็ได้ ถ้าเรายังไม่คล่องนะคะ ในเมื่อก่อนครูเอริสก็ซ้อมซ้อมกับพี่ TikTok นี่แหละค่ะ ซ้อมซ้อมกับพี่ทีทีนี่แหละค่ะทำให้เก่งขึ้นเก่งขึ้น แล้ววันนี้ก็ไม่ได้แชร์ด้วย ไม่ได้แชร์ให้เพื่อนๆ ไม่ได้บอกเพื่อนๆด้วย เพราะว่าปกติครูจะไลฟ์ไม่ตรงเวลา ก็เลยคนตามอาจจะไม่ได้มาไม่ได้ ไม่ได้บอกใครด้วยนะคะ ทุกคนค่ะไลฟ์ไม่ได้บอกใครด้วย อาจจะ ช่วงนี้ก็4 โมงคนก็อาจจะติดงาน บางคนก็อยู่บนรถอย่างครูเอลิสก็อยู่บนรถกำลังจะกลับบ้าน แล้วก็จอดรถไลฟ์เพื่ออยากเจอเพื่อนๆนะคะ ทุกคนค่ะไลฟ์เพื่ออยากเจอเพื่อนๆทุกคน และก็ มาแบ่งปันนะคะมาแบ่งปันอยากให้รู้ว่าก่อนมือใหม่ที่จะออกมาทำไง ให้มีผู้ติดตามเยอะวันนี้ก็ไม่มีใครมา หาครูเอลิสเลยเพื่อนๆคงจะยุ่ง นะคะ ทุกคนค่ะเพื่อนๆคงจะยุ่ง สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็สวัสดี ครูก็ตาลายนะคะ เพื่อนๆค่ะ เข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็ตาลายมากเลย อยากจะมาแบ่งปันนะคะ อย่างเงี้ย เรามาไลฟ์อย่างเงี้ย บางคนเข้ามาใหม่ๆ เข้ามา วันสองวันอาจจะนอยนะคะ ไลฟ์วันแรก2 วัน ไม่มีคนดูอาจจะนอยไม่ต้องนอยนะคะ เพื่อนๆค่ะยิ้มสู้เลย เราพูดไปพูดไปเลยนะคะ ยิ้มสู้เลย สักวันก็จะมีวันนั้นก็เป็นของเรานะคะ อย่างเนี้ย ครูเอลิสวันนี้ก็ไม่มีใคร ไม่มี mastermind ไม่มีเพื่อนเข้ามาเลย เพราะว่าเปลี่ยนเวลาไลฟ์ อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี ทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาแชร์ให้ ครูเอลิสด้วย แชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาแชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แชร์ให้ครูเอลิสด้วยครูเอลิสจะเล่าให้ฟังในสวัสดีพี่ TikTok ด้วย แชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณโสภิตสวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจสักนิดสักหน่อยแล้วก็แชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเป็น mastermind เพื่อที่เราจะเป็นเพื่อนกันนะคะ มาสองคนแล้ว คุณยุพาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ครูเอลิสหน่อยนะคะเคาะจอเคาะใจแล้วก็แชร์ให้ครูเอลิสด้วยครูวันนี้ก็คือมาแบบเบาๆ เพราะว่าเราครูเอลิสเปลี่ยนเวลาไลฟ์ปกติจะไลฟ์ช่วงเช้านะคะ เพื่อนๆค่ะ จะไลฟ์ช่วงเช้าแต่ไม่ค่อยมีเวลา คือเช้าสายบ่ายครูเอลิสไม่ค่อยมีเวลาเลย เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ มันก็เลยแบบว่าทำให้คนสับสนทำให้คนตามสับสน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทำให้คนตามสับสนนะคะ ทุกคนค่ะ คุณป ปฐม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำให้คนติดตามสับสนครูเอริสว่าจะไลฟ์ตอนไหน วันนี้ครูเอริสก็ไลฟ์บนรถ แล้วก็เช้าเที่ยงบ่ายคือ เดี๋ยวจะไปปรับเวลาให้ค่ะ เพื่อนๆเลย เพื่อนๆ mastermind ก็เลยหลงวันหลงเวลาที่ครูเอริสไลฟ์คือไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ในตรงนี้คือ แต่จะไลฟ์ในสีน้ำเงินทุกทุกวันค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่จะไลฟ์ในสีน้ำเงินทุกวัน แต่ในตรงนี้ของเราในทีที เพิ่งไลฟ์ช่วงแรกๆไม่ถึง10ครั้งมั้งคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีแล้วก็จับมือกันด้วยครูเอริสลงก็จะจับมือทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจแล้วก็แชร์ให้ครูเอริสด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะเข้ามาแล้วก็แชร์ให้ครูเอริสด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าครูเอริสจอดรถไลฟ์ถ้ากลับบ้านก็จะมืด ไม่ค่อยมี คือไม่มันจะมืด คือเราทำทันทีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือเราทำทันทีเลย เราจอดรถแล้วมันจะมืด วันนี้ก็กลัวแสงหมดก็เลยใส่เลยพูดเลย แล้วเดี๋ยวครูเอริสจะไปเรียบเรียงใหม่ว่าจะไลฟ์ตอนไหนดีหรืออะไรยังไงดี อันวันนี้ก็คือมาเล่าประสบการณ์การทำงานแค่นั้นนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย วันนี้เอามาให้มือใหม่ มือใหม่นะคะ ที่ก่อนเราที่จะไลฟ์สดเนี่ย เราก็ต้องดูอุปกรณ์ให้เยอะแยะมากมายเลย อย่างถ้าเป็นน้องใหม่วันนี้ก็ต้องนอยแน่นอน คือแบบเสียกำลังใจว่าไลฟ์แล้วไม่มีคนดูคือแบบนี้แบบนี้ คือต้องเสียกำลังใจ แต่เราไม่ต้องเสียกำลังใจนะคะ คือไลฟ์แล้วไม่มีคนดู เราทำต่อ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเราฝึกฝน การไลฟ์ไม่มีคนดู คือการฝึกฝนตัวเราเองนะคะ ทุกคนค่ะ คือการฝึกฝนตัวเราเอง ว่าเราจะไปในแนวไหน มาในแนวไหน คือการฝึกฝนคำพูดของเรา ที่เราพูดไม่มีคนดู มันจะเป็นให้การฝึกในตัวเรา แต่ถ้ามีคนดูเยอะๆ ในเมื่อคนดูเยอะๆ เราก็ต้องกลัว กลัวตกใจนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็ต้องกลัวแล้วก็ตกใจเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปัน วันนี้ก็ไปทั่วเลยนะคะ ขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพูอ้อมเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ้อมประเทศเลย ไปอ้อมประเทศเลยทั่วประเทศเลย ขอนแก่นหนองบัวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ไปแล้วก็กลับทุกวันคือการทำงาน แต่ครูเอลิสก็ยังรัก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 ออนไลน์ ตรงไหนที่ว่าง ตรงไหนที่พอจะจับออนไลน์มาทำได้ ครูเอลิสก็ขึ้นเอามาจับทำรัวๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันไหนที่ว่างคือตอนไหนที่สะดวกก็คือเอามาทำรัวๆเลย แต่ทีนี้มันสะดวกอยู่แล้ว หน้าตาก็ไม่ได้แต่งเยอะมากมายค่ะ ในทีก็มีแอปที่ช่วยให้เราช่วยเสริมให้เราถ้าไปไลฟ์ในสีน้ำเงินนี่โอ้ยต้องแต่งหน้าเป็น1 ชั่วโมงหรือครึ่งวันนะคะ เพื่อนๆค่ะครูเอลิสกว่าจะติดขนตาได้ เป็นเกือบครึ่งวันแรกๆเป็นวันเลยนะคะ การติดขนตาของครูเอลิสแรกๆคือเป็นวันเลย สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาแวะเวียนหรือผ่านไป เข้ามาหรือผ่านไปก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่แวะเวียนมาช่องครูเอลิสนะคะ อยากให้ทุกคนออกมาทำออนไลน์ เพราะออนไลน์มันดีมากๆเลยค่ะ เกิดวันไหนเราเปี้ยงเปี้ยงขึ้นมาภายในข้ามคืน นี้คือเราสุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คุณไฟเดย์หรือเปล่า คุณไฟเดย์8หรือเปล่า สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ มาจับมือกัน เข้ามาแล้วก็เคาะใจแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าจะรักกันเป็นเพื่อนกันก็เข้ามาแชร์เข้ามาให้หัวใจกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาแชร์ด้วยครูเอลิสมาแบ่งปันค่ะ ว่าวันนี้ครูเอลิสไปส่งของขอนแก่นชัยภูมิ วันนี้มาแบบเรียวๆ ไม่ได้อยู่ที่ห้องอีกนั่นแหละ ก็คืออยู่บนรถแต่จอดรถไลฟ์นะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดี ไม่ได้จอดรถไลฟ์โอ้จอดรถไลฟ์พูดผิดจอดรถไลฟ์เพราะทำทันทีทำทอทอเลยทำทันทีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วย แล้วก็มาแชร์วันนี้คือเอาเรื่องราวดีๆ การที่เราขึ้นมาทำออนไลน์มีแต่เรื่องดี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 นะคะ ทุกคนค่ะ คือมีแต่เรื่องดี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 ลูกค้าเก่าครูเอริสกลับมาเยอะมาก กลับมาเกินครึ่งหนึ่งเลยนะคะ จากที่เงียบเงียบเงียบสมมุติปกติได้อยู่หนึ่งแล้วลูกค้าเก่ากลับมาสองเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะกลับมาเยอะมาก อันนี้คือเราการที่เราทำออนไลน์ คือลูกค้าเราจะมารัวๆเลยนะคะ ทุกทิศทุกทาง คือทั่วโลกเลยที่เป็นเพื่อนเรา แล้วอยากให้สมัยนี้คืออยากให้ทุกคนออกมาทำออนไลน์ เพราะว่าการทำออนไลน์ มันเปลี่ยนอยู่ทุกวัน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็สมัยนี้ก็จะมีแต่ออนไลน์ออนไลน์ เท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ สมัยนี้ก็จะมีแต่ออนไลน์ ออนไลน์เท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยเราก็มีแต่ออนไลน์ เพราะว่าอะไรล่ะก็จะเกิดโลกเสมือน โลกเสมือน คือเกิดอะไรต่างๆ ก็จะมีแต่ออนไลน์หมดเลย ทั้งนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆเข้ามาทำออนไลน์มั่งนะคะ ทุกคนค่ะ ให้เพื่อนๆเข้ามาทำออนไลน์ยอดถูกใจมากขึ้นสามารถดึงดูดผู้ชมได้ พยายามเข้านะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ พี่ติ๊กต็อกค่ะ ขอบคุณมากมาย นี่แหละ แพลตฟอร์ม TT ที่ดีมากๆ ที่ช่วยให้ทุกคน คนไม่สวยก็สวยเหมือนนางฟ้า คือการทำงานของเราคนไม่สวยก็สวยเหมือนนางฟ้า สวัสดีค่ะ คุณไฟเดย์มาอีกใช่ไหมคะ อาจารย์ไหนคะ อาจารย์หมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาร่วมช่องครูเอริสนะคะ ที่เข้ามาช่องครูเอริส สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยที่เข้ามานะคะ ทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ครูเอริสหน่อยนะคะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ครูเอริสหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำงานของเพื่อนทุกทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้การทำงานของเพื่อนทุกทุกคนนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามานะคะ คือตอนนี้น้องมือใหม่นะคะ การที่เราไลฟ์1 เดือนแล้ว ไม่มีคนดูเลย เราไม่ต้องเสียใจนะคะ เราขยันทำคลิปไปเรื่อยๆทำคลิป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  แล้วก็ไลฟ์ถ้าเราไลฟ์ได้ครบ 1,000 คน เราไลฟ์ได้เราไลฟ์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 ไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องย่อท้อนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องย่อท้อ เราไลฟ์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 ไปเลยนะคะ และมันจะเกิดผลดีกับตัวเราเพราะคลิปการทำคลิป มันไม่ได้อยู่แค่วันนี้พรุ่งนี้ คือทำคลิปถ้าดังมาก็คือดังระเบิดระเบ้อภายในคืนเดียวเลย แต่การทำคลิปเป็น มันไม่มีเพดานจำกัด มันเป็นอะไรล่ะ มันทวีคูณขึ้น ทวีคูณขึ้น มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต คือคลิปของเรา มันจะอยู่ไปกับเราตลอดชีวิต ให้เราทำคลิปเยอะๆ เพราะถ้าเราไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้เสียอะไรเลย แล้วก็ถ้าเราได้ขึ้นมานี้เราก็จะรวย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 นะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราได้ขึ้นมา เราก็จะรวยรวยรวยนะคะ ในการทำคลิปของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นการทำคลิปวันหนึ่งอาจจะเป็น1คลิปไม่ต่ำกว่า1คลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ1คลิป เพราะว่ามันจะเสริมเปิดค่าการมองเห็น แล้วก็ให้เพื่อนมาหาเรานะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ อาจารย์ใครเข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ครูเอริสและก็กดแชร์ให้ครูเอริสครูเอริสก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดแชร์ให้ครูเอริสครูเอริสก็ขอบคุณมากมายเลย ทุกคนที่เข้ามา และเข้ามาแล้วก็ผ่านไปก็ขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาช่องครูเอริสนะคะ เพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาช่องครูเอริสนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกทุกดวงใจทุกอย่างที่ให้ครูเอริสนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่จังหวัดไหนทั่วโลก เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ เราก็เป็นเพื่อนกัน การทำออนไลน์มันเป็นไม่มีเพดานจำกัด คลิปหนึ่งหรือไลฟ์หนึ่ง ถ้าเราไม่ลบมันก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดังนั้นถ้าใครอยากให้ออกมาทำออนไลน์เยอะๆเลย ออกมาทำแพลตฟอร์ม TT คือไม่ได้แต่งตัวมากเลยค่ะ จากคนขี้เหร่ก็เป็นคนสวย จากคนสวยอยู่แล้วก็สวยสวยสวยขึ้นอีก คือแพลตฟอร์ม TT นะคะ มีจะทำให้คนสวยสวยสวยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีแต่ ยอดถูกใจมากขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยอดถูกใจมากขึ้น พยายามเข้าอีกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย โอ้ยสุดยอดมากๆเลยแพลตฟอร์ม TT รักแพลตฟอร์ม TT มากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกๆอย่างเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆอย่างเลย ขอบคุณมาก จะพยายามที่สุดเลยล่ะค่ะ ก็คือการทำออนไลน์ การทำออนไลน์นี้เราต้องยืนหยัดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่ทำ2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้วไม่ได้ผลไม่ได้ผลลัพธ์แล้วหยุด ไม่นะคะ ไม่คือเรามาไกลแล้วนะคะทำ3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนไม่มีผลลัพธ์ บางคนไม่เห็นผลลัพธ์ก็หยุดคือไม่ได้นะคะ คือเรามาไกลมากแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เรามาไกลมากแล้ว เราต้องทำต่อไป เราต้องยืนหยัดและทำต่อไป นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราต้องยืนหยัดและทำต่อไป สักวันหนึ่งเราต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ สักวันหนึ่งเราต้องสำเร็จแน่นอน อย่างครูเอริสพูดมาเนี่ย เอ๊ะมีคนเข้ามาแล้วพันดวงตา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่ สวัสดีนะคะ แม่พาวแม่พาหรือเปล่า ค่ะ สวัสดีนะคะ ขออภัยที่อ่าน คือมันอยู่ในรถค่ะ มันสะท้อนแสงกับ จอรถนะคะ มาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้วก็ ขอเคาะใจให้คุณฤทธิ์สัก5 ดวง10 ดวงนะคะ แม่ขา ขอใจสัก5 ดวง10 ดวง และแชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะ ครูเอลิสก็มาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆก็คือครูเอลิสไปส่งของขอนแก่นชัยภูมิครูเอลิสเป็นคนขอนแก่นนะคะ วันนี้ก็ไปส่งของ ขอนแก่นแล้วไปชัยภูมิ แล้วอ้อมมาหนองบัวลำพู อ้อมเป็นวงกลมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ้อมเป็นวงกลมขอนแก่นแล้วย้อนมาชัยภูมิชัยภูมิอ้อมทางนู้นมาหนองบัวแล้วกลับมาบ้านตัวเอง อ้อมเป็นวงอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือการทำออนไลน์ ก็คือมีลูกค้าเก่าเข้ามารัวๆเลยค่ะ แม่ค่ะแม่พรค่ะ มีลูกค้าเก่าเข้ามารัวๆเลย สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณปกติจะไลฟ์ช่วงเช้าค่ะ พอดีวันนี้ช่วงเช้าไม่ได้ไลฟ์ก็เลยมาบ่าย เพื่อนๆแฟนคลับก็เลย ช่วงนี้กำลัง สงสัยกำลังหุงอาหารแล้วก็รับลูกรับหลานจากโรงเรียน นะคะ ช่วงนี้ เพื่อนๆก็กำลังหุงหาอาหารรับลูกรับหลาน แล้วก็เลยไม่มีเพื่อนเลย ขอบคุณแม่มาก แม่พาที่เข้ามาร่วมนะคะ สวัสดีทุกคนเลย <coughs> วันนี้ <coughs> ไปแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดี มาแล้วก็เคาะใจให้หน่อยนะคะ เคาะใจให้คุณแก้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วพันลูกตา แล้วก็ไปแล้ว มาพันลูกตาแล้วก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดื่มน้ำ แวะเวียนเข้ามาบ้านครูเอริสนะคะ ครูเอริสดีใจมากเลย นี่แหละถึงบอกให้มือใหม่ มือใหม่ขา มือใหม่ มือใหม่ที่ทำ1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน อย่าท้อนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าท้อ เราต้องทำไปเรื่อยๆ แต่ครูเอลิสไลฟ์ในสีน้ำเงินทุกวันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไลฟ์ทุกวัน มาตัวนี้ก็เลยตื่นเต้นหน่อยค่ะ มาต่อๆก็เลยตื่นเต้น ตื่นเต้นมากนะคะ คือการตื่นเต้นนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็น้องใหม่ด้วย ถึงเราจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ทางหนึ่ง เราก็ดีใจทุกครั้งทุกครั้งที่อย่างครูเอริสก็มีลูกศิษย์เยอะเหมือนกันที่มาเรียนธุรกิจกับครูเอริส แต่ครูเอริสก็ไม่ได้หวังเงินของลูกศิษย์นะคะ ครูเอริสแค่เงินราคอร์สราคาถูกๆ เหมือนเอามาเที่ยวมากินด้วยกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ เหมือนเราเอามาเที่ยวมากินด้วยกันคอร์สราคาถูกๆนะคะ ไม่ใช่คอร์ส ไม่ได้อะไรเลย คืออยากมาทักทาย คุณยุพา สวัสดีนะคะ คุณยุพา เข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ครูเอริสด้วยนะคะ คุณยุพาขา เข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้ครูเอริสด้วย และก็แชร์ให้ครูเอริสด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะแชร์ให้ครูเอริสด้วย แล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ครูเอริสด้วยนะ เพื่อนๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ วันนี้ครูเอริสจะลงแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะออกรถต่อแล้วนะคะ จะไปต่อแล้วนะ จะไปต่อแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะไปต่อแล้วนะคะ ครูเอริสไปส่งของมา ทักทายกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทักทายกัน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย